ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา วันนี้พี่ยุทธนะครับส่งมาเป็น3เรื่อง เป็น3เรื่องสั้นๆนะเหมือนเดิมนะครับมาฟังเรื่องแรกของเรากันก่อนครับกับชื่อเรื่องว่าพระธุดงค์หนุ่มปะทะผีป่าโอ้ ชื่อน่าสนใจครับเรื่องนี้ ยังไงครับพี่
ก็ เรื่องก็มาจากอาจารย์ไสยศาสตร์คนนั้น ที่ไปขอเรื่องท่านมาท่านก็เลยฟังว่าสมัยเป็นหนุ่มอ่ะก็บวชเป็นพระแล้วก็ไปธุดงค์ตามป่าตามอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ทีนี้ระหว่างที่เดินทางธุดงค์ไป ตรงนู้นตรงนี้ก็มีอยู่ที่หนึ่งที่เป็นในป่าแล้วก็ ระหว่างที่ตอนกลางคืนน่ะก็มีผีตัวหนึ่งมาบอกว่า อย่ามานั่งตรงนี้
อืม
ก็ให้ออกไปซะ
ครับ
เขาบอกว่าอาตมาเดินทางผ่านมาขอพักคืนหนึ่งเดี๋ยวรุ่งเช้าก็ไปแล้ว
อา
นี่ผีเนี่ยเขาก็ไม่ยอมก็เลย
ๆครับ
จะให้ไปเดี๋ยวนี้
อืม
ทีนี้ท่านก็ไม่สนใจก็นั่งหลับตาไปแล้วได้ยินเสียงเปี้ยเปี้ย ท่านก็เลยลืมตามาดูว่าเสียงอะไรปรากฏว่า
เออ
ผีตัวนั้นอ่ะเอาไม้กระบองฟาดมาที่กลด
อุ๊ย
แต่ว่าเหมือนกับ โดยวิชาอาคมที่ท่านทำป้องกันเอาไว้อ่ะ
ครับ
ก็เลยฟาดมาไม่ถูกกดแล้วก็เหมือนกับมีอะไรต้านเอาไว้
อืม
ท่านก็เลย เกิดอันนี้ขึ้นมาเกิด ความโกรธขึ้นมาว่าเอ้ย คุยกันดีๆไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ยก็เลย
เออๆ
ท่องคาถาแล้วก็ ฟาดใส่ฟาด
ผีตัวนั้น
ผีตัวนั้นก็ร้องขึ้นมา
อืม
เลยยอมพอยอมเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านก็เลยถามว่าจะไปเกิดไหมเดี๋ยวจะช่วยสงเคราะห์ให้
ครับ
เขาก็บอก ก็อยากไปเกิดเหมือนกันท่านก็เลย
อืม
แผ่เมตตาแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ผีนั้นรับบุญกุศลแล้วก็เลย
ครับ
ไปหายไปหาลูกหายไปจะไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทีนี้ วันนี้ก็ว่าจะไป หาท่านไปฟังว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมท่านก็
ครับ
บังเอิญว่ามีอาการ เหมือนศีรษะเล็กน้อยก็เลยบอกว่า ขอเลื่อนที่จะไปพบท่านก็เลยจบแค่เนี้ยนะ
<chuckles> ครับ
เดี๋ยว
<chuckles> เดี๋ยวเห็นไหมผมบอกว่าทุกคนตั้งใจฟังมันสั้นมากเท่ากับว่าพระธุดงค์ท่านนี้นั่นท่านน่าจะแก่วิชาแล้วก็มีวิชาอาคมพอสมควร
ใช่ก็
ใช่ไหมเพราะว่าผีป่าที่ผมรู้มานะผีป่าเนี่ยเพื่อนๆเขาบอกว่าบางทีเขาไม่ได้มาหลอกเลยนะถ้าใครที่แบบจิตอ่อนหรือว่ากลัวนะ กินเลยนะเขาใช้คำว่ากินหรือว่าสิงเข้าไปในตัวของคนคนนั้นเลยนะถูกต้องไหมพี่ยุทธ
ใช่ก็เคยได้ยินว่ามีพระธุดงค์แก่รูปหนึ่ง ถูกผีป่าสิงแล้วก็
เออ
กลายเป็นนี่กลายเป็น แบบเหมือนกับถูกผีสิงอะไรประมาณนั้นนะ
เออๆเหมือนเขาเรียกว่ากินเข้าไปเลยนะกินข้างในกินอะไรแบบนี้ไปเลยอะแล้วก็กลายเป็นบางครั้งก็อาจจะไปเป็นเหมือนกับเป็น เหมือน เขาเรียกว่าผู้ติดตามหรือเป็นผู้รับใช้ของไอ้พวกนี้ไปเลยนะอยู่ในป่าไปเลยอะ น่ากลัวนะครับ นั่นก็แปลว่า ท่านคงรู้ว่าทางเนี้ย น่าจะมีสิ่งแบบเนี้ยอยู่แต่ว่าด้วยความที่ท่านอาจจะ ไม่ได้มีความกลัวแล้วก็คิดว่าไม่ได้ไปทำร้ายอะไรก็คงไม่มีอะไรแต่ปรากฏว่าผีตรงนี้คือ อาจจะหนึ่งเลยอาจจะ ทดสอบหรือเปล่าทดสอบหรือเปล่าหรืออาจจะเกเรเป็นผีที่เกเรเกเรเลยก็ได้ถูกต้องไหมพี่ยุทธ
ใช่น่าจะเป็นผีเกเรอะไรเงี้ยเอาแต่ใจตัวเอง
เออแต่สุดท้ายก็คือ ได้มีการคุยกันตกลงกันก็ ส่งไปเกิดซะ นี่คือเรื่องแรกนะ
ครับ
โอ้แล้วก็เรื่องที่สองครับเรื่องที่สองที่พี่ยุทธส่งมานะครับเป็นการเรียกว่าเกณฑ์การวัดระดับความสำเร็จในวิชาไสยศาสตร์ยังไงครับยังไงผมไม่เข้าใจเรื่องนี้
ก็ คือสมัยเป็นเด็กผมก็ฟังพี่ๆเขา พูดถึงวิชาไสยศาสตร์ต่างๆอะไรเงี้ย ก็ว่ามันมีการทดสอบทดลองยังไงว่าสำเร็จวิชานี้หรือยัง เช่นไอการปล่อยของเข้าท้องเสกตะปูเข้าท้องอะไรเนี่ย
เออๆ
เขาจะทดลองโดยการ ปล่อยของเข้าไปในกอไผ่ก่อนอย่างเช่นว่าไอเสกก้อนหินก้อนหนึ่งให้เข้าไปอยู่ในกอไผ่อะอย่างสมมติว่า
อืม อ๋อ
เอาเข้าไป เขียนกาไว้ที่กอไผ่กอนี้แล้วก็ปล่อยเพี้ยงไปแล้วจะได้ยินเสียงดังเปรี้ยกอไผ่ลั่นดังเปรี้ยเนี่ย
เออๆ เออ
แล้วถ้าหากว่าผ่า
ๆผ่าหนาม
ตัดกอไผ่ตัวนั้นมาแล้วผ่าออกมา
อืม
ก้อนหินนั้นอยู่ใน ปล่องไม้ไผ่ก็คือ
อ๋อ
ทดสอบว่าถ้า ผ่าแล้วเจอเนี่ยแสดงว่าสำเร็จวิชานี้แล้ว นี่เป็น
อ๋อ
ก็บอกว่าเป็นการทดลองของคนที่มีคุณธรรมเขาจะไม่ปล่อยใส่คนเขาจะปล่อยใส่กอไผ่ว่า
เออ
ถ้าปล่อยสำเร็จวิชาเนี้ยจะ ของจะเข้าไปอยู่ในปล้องไม้ไผ่
ๆอ๋อ
ที่โดยที่ไม่ต้องไปผ่าใส่อะไรเงี้ยก็คือมันจะแทรกอากาศเข้าไปนะ
อืมๆๆ ครับ
อย่าง ไอ้บางทีก็เขาจะมีวิชานึงเรียกว่าวิชาสอนสามเล่มก็คือสอนพรหมาสอนอัคนีวาสแล้วก็สอนพรายวาสเนี่ย
ครับ
สอนศิวะพระอิศวรพระพรหมอ่ะ ก็เป็นวิชาปล่อยอาวุธ แล้ว ขว้างใส่เสกแล้วก็ ขว้างใส่ ไอ้กล้วย แล้วถ้าหากว่ากล้วยนี่สุกอ่ะเราก็ปอกเปลือกออกมาจะเห็นจุดสีดำๆอยู่ที่ กล้วย ลูกนั้น
อืม
แล้วถ้าเห็นจุดสีดำเนี่ยอย่ากินเพราะถ้ากินเหมือนกับถูกของถูกคุณไสยอะไรเงี้ยแล้วตายเลย
อืมๆครับ
ก็อันนี้ก็เป็นการทดสอบวิชาสอนสามเล่ม
เออ
แล้วถ้าเป็นสายแคล้วคลาดอะไรเงี้ยก็จะ จุดเทียนแล้วก็ไป เสกคาถาแล้วก็ไปวางไว้บนกลางสายฝน
ครับ
ถ้าเทียนไม่ดับเนี่ยแสดงว่าเสด็จวิชาแคล้วคลาดแล้วก็คือ
อืม
ถือว่าเสด็จวิชานี้ ส่วน ถ้าเป็นสายคงกระพันสายมหาอุดอะไรเงี้ย
ครับ
จะเสกกระดาษเปล่าๆแล้วก็โยนใส่กองไฟถ้าไฟไม่ไหม้เนี่ยก็แสดงเสด็จวิชาคงกระพันแคล้วคลาดมหาอุด
เออ
หรือบางทีก็ใช้ เสกใส่ดินปืนหรือไม้ขีดเนี่ย ถ้าเสกแล้วจุดไม่ติดเอาธูปจี้แล้วไฟไม่ลุกเนี่ยแสดงว่าเสกวิชามหาอุด
เออ ครับเออเออ
ก็คือมันจะมีการทดสอบว่าเสด็จวิชานี้หรือยังอะไรเงี้ยนะ
อื มครับ เออเอออันนี้คือเป็นการพิสูจน์ว่าพูดง่ายๆคือเป็นการลองวิชาแต่ว่าไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร
ใช่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
ผมมีคำถามพี่ยุทธสมมุติว่ากอไผ่กอนั้น ถ้าเขา อ่ะ รู้แล้วว่ามันทำสำเร็จ มีหินมีอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าไปอยู่ในร่องไม้ไผ่หรือว่าเข้าไปอยู่ในกอไผ่ที่มันผ่าลวดนงลวดหนามอะไรแบบเนี้ยหนามของไผ่อะนะ แล้วถ้ามีใครสักคนหนึ่งผ่านวันเวลามา ไปตัดไผ่นู่นนั่นนี่แล้วไปเจอสิ่งที่เขาปล่อยของเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรไหมพี่
เออก็
เออ
ในตามหลักเนี่ยเขาถือว่า จะไม่เป็นอะไรก็คือ เป็นการเรียนวิธีการแก้ของอย่างสมมติว่าจะแก้คุณไสยเนี่ยต้องรู้วิธีการทำก่อนอ่า
อ๋อ ทำเสร็จปุ๊บก็แก้ออกมาปั๊บทันที
ครับ ใช่ใช่คือแก้ออก
อ๋อก็เหมือนพูดง่ายๆคือเหมือนทำเสร็จปุ๊บก็ถอนออกมาเพื่อที่จะให้รู้ว่าเนี่ยทั้งทำแล้วก็ทั้งแก้ผ่านแล้วนะ
ถอนออก ใช่ใช่เรียนปลูกเรียนแก้อะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
ใช้
เฮ้ย
ใช้แต่วิธีแก้อย่างเดียวไม่
เฮ้ยผม
ทำร้ายใครนะ
เพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้เพิ่งรู้จริงๆผมรู้ว่าคนที่เขามีเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเรียนของแบบเนี้ยนะเขาจะปล่อยของมาตามลม เป็นการลองวิชาร้อนวิชาทำแบบเนี้ยแล้วคนที่ไม่รู้อีโหน่งอีเหน่ไปทัก ตอนเย็นๆที่มีลมพัดมาแรงๆคนโบราณโบราณเขาบอกว่าอย่าไปทักนะลมเพลมพัดเข้ามาเนี่ยให้รีบเข้าบ้านอันนี้ผมเคยได้ยินอยู่ประจำ ก็เลยคิดว่านี่แหละคนถึงวันพระหรือวันอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะปล่อยของออกมาเนี่ยนั่นคือคนที่เขาเรียนวิชาแบบนี้แต่ผมไม่เคยได้ยินคำว่าไป เรียนไปทดสอบกับกอไผ่ เออเออ กลายเป็นเหมือนกับว่าถ้าเรามองถึง ตามหลักวิทยาศาสตร์นั่นก็คือการทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่ได้เอาลิงหรือสัตว์ เข้ามาทำให้พวกเขาเดือดร้อนถูกต้องไหมแต่ทดลองกับ ที่ไม่มีชีวิตอ่ะ
ใช่
เออแล้วมันผ่าน
ของกับ
กลายเป็นเหมือนใบ cer ใบ cer เลยนะใบ cer ว่าวิชาที่คุณผ่านแล้วนะ
ก็เห็นว่าเวลาจะไปเรียนคาถาจากเกจิต่างๆอย่างเช่นหลวงปู่ศุขหรืออะไรเงี้ย
เออเออ เออ
ให้นั่งนั่งเพ่งเทียนถ้าเพ่งแล้วไส้ขาดเนี่ยแสดงว่าเสด็จวิชานั้นหรือบางที
โอ้โห
ประวัติหลวงปู่ปานวัดบางนมโคเลยให้สะเดาะกุญแจ
อ่าอ่า
สะเดาะกุญแจผ่านเนี่ยก็แสดงว่าเออสามารถรับไปสิทธิ์ได้สามารถรับไปสิทธิ์สอน้วิชาได้แต่ถ้าไม่
ผ่านแล้ว โอ
ทำไม่สำเร็จเนี่ยก็จะไม่รับเป็นศิษย์เพราะว่าได้คาถาไปแล้วท่องไปให้ตายยังไงมันก็ไม่ขลังเพราะว่าที่สำคัญคือมันเน้นพลังจิต
อืมจิต อาใช่ครับอยู่ที่จิตของคนคนนั้นด้วยนะบางทีจะบอกว่า
นะ
สิ่งของแบบเนี้ย ไม่ได้เกิดกับทุกคนนะครับ เพราะว่ามันมีหนึ่งเลยนะ
ก็
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันเดือนปีเกิดก็ดีหรือว่าโหงวเฮ้งต่างๆของคนคนนั้นที่จะร่ำเรียนวิชาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งถูกต้องไหมพี่
ใช่มันคล้ายๆเป็นการทดสอบว่าผ่านไหมจะสามารถรับศิษย์ได้ไหมอะไรเงี้ยอย่างมีอยู่ครั้งหนึงเขาบอกว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อ่ะ
อืมๆ ครับ อืม
ท่านใช้วิชาเรียกปลาให้มาล้อมบริเวณตัวท่านนะคล้ายคาถาเรียกปลาอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ถามว่า เอาหลวงพ่อแล้วคาถามันว่าไงคาถามันไม่ยากหรอกสำคัญคือพลังจิต ถ้าหากว่ามีพลังจิตแล้วท่องคาถาไปก็ไม่มีประโยชน์
เออพี่ผมมีเรื่องสั้นๆเรื่องหนึ่งอันนี้แป๊บนึงพี่เพื่อนๆนะพอพี่ยุทธถึงพูดถึงปลาสั้นนิดเดียวคือ ตอนเด็กๆตอนเด็กๆผมตกปลาอยู่นะครับตกปลาผมใช้ทุ่นรองเท้าอะรองเท้าอีแตะหั่นเป็นทุ่นนะครับตกอยู่แล้ว
หลวงพ่อ
ผมเจอผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงหัวสะพานตอนประมาณเรื่องตอนเย็นแล้วผมเห็นเขาตกปลาเขาใช้ทุ่นของเขานะเป็น เขาเรียกว่าเป็นต้นผักบุ้งอ่ะ ผักบุ้งอ่ะแกนผักบุ้งอ่ะแล้วเขาตกแล้วเขาวัดเอาวัดเอาวัดเอาเป็นปลาตะเพียนผมก็เดินไปหาคุยเขาเขาบอกว่า เฮ้ย พี่ทำไมปลามันเยอะจังเลยอ่ะเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะเรียกปลามาให้ดู แล้วก็ปรากฏว่าเขาท่องอะไรไม่รู้เขาเหมือนกับโยนอะไรลงไปในน้ำอ่ะ ปลามาเพียบเลยพี่
โอ้โห
เออปลามาเต็มเลยคือแบบเฮ้ยผมไม่ตกใจแล้วเขาบอกอ่ะกูให้เบ็ดกูยกคันเบ็ดให้มึงไปเป็นคันเบ็ดแบบเก่าๆธรรมดาไม้ไผ่เนี่ยนะฮะไม่ได้มีความสวยงามอะไรเลยก็รับเข้ามาแต่พอผมรับเสร็จปุ๊บผมตกมันก็ไม่ได้เห็นเยอะแบบเขาพอเขาไปอ่ะ นั่นแหละพอผมกลับไปถามตาตาบอกว่าเฮ้ยนั่นก็แปลว่าเขาอาจจะมีวิชาเรียกปลาเขาได้อันนี้จริงเหรอฮะ
อืม ก็น่าจะเป็นไปได้ก็คือ
เหรอ
เป็นวิชาของเขาอะไรเงี้ย
เออเอาอ่ะอันนี้คือ ผ่านไปนะครับมาฟังเรื่องที่3ครับกับเรื่องนี้ครับพี่ยุทธ เรื่องที่ชื่อว่า แก้วสารพัดนึก
คือเรื่องเนี้ยมันเกิดมาจากเพื่อนคนหนึ่ง แล้ว เวลาเราคุยกันนะก็คุยถูกคอเพราะชอบคุยเรื่องธรรมะธรรมโมอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อนคนเนี้ยเขาศรัทธาหลวงพ่อพุทธทาสวัด ป่าวัดอะไรอะหลวงพ่อพุทธทาส พิกัว
อืม ครับ
ทีนี้ คุยไปคุยมาเขาเล่าให้ฟังว่าเขามีอะไรแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือเวลาที่เขานึกอยากได้อะไรอ่ะ สิ่งที่เขาอยากได้จะมาหาเขาเอง อย่างเช่นว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเขาอยากจะเรียน บัญชีอะไรเงี้ย พอนึกปุ๊บก็มีเพื่อนคนโทรมาบอกเอ้ยไปเรียนบัญชีกันไหมอะไรเงี้ยอ้าวไปก็ไปก็อันนี้ก็
ครับ
ไปเรียนบัญชีพอเรียนบัญชีเสร็จปุ๊บเนี่ยเขานึกอยากจะ ไปสอบเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี
อืม
คิดเฉยๆเนี่ยก็มีเพื่อนโทรมาว่าเอ้ยนี่มีการสอบ ไอ้ สอบผู้ตรวจสอบบัญชีอะไรไปสอบกันไหมอะไรเงี้ยเขาก็ไป ทีนี้ แล้วก็เรื่องต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเอ๊ะ คนมีบุญนี่มันเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็คืออยากได้อะไรอะแค่คิดเฉยๆสิ่งที่เขาอยากได้ก็จะมาหาเขาเองอะไรเงี้ย
อืม เออครับ
ทีนี้ก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปคุยกับไอ้พวกลูกค้าดูดวงทั้งหลายอะ
อา
บอกว่าเออเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาอยากได้แล้วเขาได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเขาบอกจริงๆหนูก็เป็นแบบนั้นก็คือเวลาที่หนูอยากได้อะไรอะสิ่งที่อยากได้ก็จะมาหาหนูเองอะไรเงี้ย
ครับ อืม
นึกว่าอ๋อไอ้ วิธีที่จะทำให้เราได้ทุกอย่างที่เราต้องการเนี่ยก็คือต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้
อา
ที่เราอยากได้อะไรอะสิ่งเหล่านั้นมันก็จะมาหาเราเองมันเคยมี คนไปสัมภาษณ์พวกมหาเศรษฐีระดับโลกอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
บอกว่าเขาทำไมถึงประสบความสำเร็จแบบนี้ เขาบอกว่าอยู่ดีๆอะเขาก็นึกอยากจะทำสิ่งนั้นขึ้นมา
อืม
อย่างเช่นพวกบิลเกตสตีฟจ็อบอะไรพวกเนี้ย
อา
เขาอยากทำขึ้นมาพอทำปุ๊บมันก็สำเร็จไปเองอะไรเงี้ยหรืออย่างวอร์เรนบัฟเฟตที่ว่าเล่นหุ้นเก่งอะไรเงี้ยเขาบอกว่าสัญชาตญาณเขาจะบอกตัวเองว่าต้องเล่นตัวนี้ต้องเล่นตัวนี้
ครับ เออ อา
พอเล่นปุ๊บมันก็ได้กำไรขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะคล้ายๆว่ามันจะไอ้นี่มันจะดึงดูดสิ่งที่เป็น
เออๆ
นำโชคนำลาภให้เขาอะไรเงี้ย
อ๋อครับอืม
ก็เป็นอะไรที่ไอ้นี่เป็นอะไรที่เลียนแบบไม่ได้ไงก็เลย
อืม ใช่ครับ
คนบางคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยมันเป็น ทฤษฎีอะไรนะที่มัน ไอ้ เขาเรียกว่า จิต
อืม
จิตใต้สำนึกเรื่องอะไรที่ว่าขอได้รับอะไรนั่นนะ
อืมๆๆ อืมๆๆ
นี่เราคิดว่าถ้าเขาไม่ได้มีบุญตั้งแต่เกิดอะ
ครับ
ได้อะไรก็คงไม่ได้อย่างที่หวัง <laughs> เพราะฉะนั้นมันเรื่องอย่างนี้
เออ
มัน
ๆมันพิสูจน์ไม่ได้
เลียนแบบกันมันเลียนแบบกันไม่ได้เออ
เออๆเนี่ยเขาบอกว่าแข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งบุญวาสนามันแข่งไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะจริงๆจริงๆแล้วอะ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเรามัวแต่มานึกถึงถ้าคนเราหวังทำบุญเยอะๆแล้วก็หวังที่จะได้ผลตอบแทนผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหม
ก็ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์อะไรเงี้ย
เออ เออมันต้องลงมือทำนะครับทุกอย่างนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะแต่ไม่ลงมือทำสักทีมันก็ไม่เริ่มสักที
นะ
นะถ้าคิดเขาบอกคิดแล้วต้องลงมือทำ ไม่ คือจะได้รู้ว่าผิดหรือถูกถูกต้องไหมถ้ายังไม่ลงมือทำเลยมันก็จะไม่รู้ว่าผิดหรือถูก ดังนั้นนะผมว่า
ทำ ทำบุญแล้วทำบุญแล้วสบายใจอะไรเงี้ยก็ได้บุญมาก
เออ ใช่ เรื่องบุญผมว่ามันเป็นการเสริมทางด้านจิตใจภายในที่มันมาจากด้านในทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วเราก็มีกำลังใจมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะทำงานตรงนั้นน่ะต่อไปแต่ถ้าเราข้างในเรารู้สึกแบบโอ้โฮแย่จังเลย นู่นนั่นนี่มันแย่ไปหมดอะ มันไม่สบายใจอะ
มันเคยมี มันเคยมีพระเทศน์บอกว่าอะไรใส่บาตร ใส่บาตรครั้งเดียวหวังรางวัลที่หนึ่งมันหวังอะไรเกินควรหรือเปล่าอะไร
<chuckles> ใช่ๆเออบางคนไปทำบุญ20
พอพูดมาก็ถูกของท่านนะ
บาทจะหวังเป็น20 ล้านมันก็เกินไปอะไรเงี้ยนะ
อืมใช่แล้วเออก็หนักไป
เออๆ อืมอะเราลองนึกถึงคนที่เขาไม่ได้ทำบุญ ไม่เคยทำบุญเลยแต่เขา อะถูกหวยเป็นล้านๆหรือว่าทำประสบความสำเร็จเขาก็มี ถูกต้องไหม
อาจจะ มีบุญเก่าของเขาชาติ
อาเราไม่รู้เราไม่รู้
ไม่รู้ทำอะไรมา
ใช่ไหมเราไม่รู้แต่เพียงแค่ว่าเราทำแล้วมันสบายใจก็แค่นั้นจบ
อ่าใช่ทำเพื่อความสบายใจอ่า
อืม ถูกต้องครับโอ้วันนี้ต้องบอกกันว่า มาเป็นเรื่องสั้นๆเห็นหน้าผมบอกแล้วเพื่อนๆต้องตั้งใจฟังดีๆนะพี่ยุทธเขามาเขาสั้นมาก
บางทีประโยคเดียวจบอะไรเงี้ยเอ้ย
เออ <chuckles> บางคนหันไป บางคนหันไปกินน้ำนะแป๊บเดียวอ้าวจบแล้วเหรอนะครับ
คือเออไม่รู้จะบรรยายยังไงให้มันยาวอะไรเพราะว่ามัน
เออๆพอเราบางทีเจอเหตุการณ์หรือว่าเจออะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้มี story ยาวพี่ยุทธผมเข้าใจเนี่ยเอาเขาเรียกหยิบยกมามัดรวมเป็นเรื่องสั้นๆแล้วก็มาเล่าให้พวกเราฟังกันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็อาจจะเติมไปถ้ามีผมมีความรู้ได้ก็อะไรแบบนี้ก็ช่วยกันเติมเข้าไปนะโอเคนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะพี่ยุทธ
ครับ
ขอบคุณมากเดี๋ยวนี้นอนต่อเปล่าเนี่ยพี่
ก็ว่าจะดูหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ซะหน่อยเพราะชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ย
โอ๊ยเขาบอกว่าการอ่านหนังสือคือการเปิดโลกเลยนะพี่นะ
ใช่บางทีอ่านแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มอะไรเงี้ย
อืมครับอ้าวแล้วก็ถ้าพี่เจออ่านไปแล้วก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้ก็มาเล่าให้พวกเราฟังนะถือว่าเป็นความรู้แลกเปลี่ยนกัน
ครับ ครับ
ได้ครับพี่ยุทธขอบคุณมากนะพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ